สวัสดีครับ นี่เกษตรต้อมนะครับ คือว่าไอตัวนี้ที่ผมโชว์อยู่ตรงหน้าเนี่ย ก็คือ ตัวที่เราจะเอามาทดแทนแอลกอฮอล์ 70% สำหรับฆ่าโควิด -19 นะ ก็คือไอตัวเนี้ยมันจะมีสารตัวหนึ่งที่สิงคโปร์เขาแนะนำให้ใช้ฆ่าโควิด -19 ได้ แล้วก็มันมีการทดลองใช้ฆ่าพวกไวรัสตระกูลโคโรนาในปศุสัตว์นะ ไม่ใช่โควิด -19 นะ ไม่มีใครเอาไปใช้มันได้ ก็ตัวนี้ก็จะฆ่าโควิด -19 ได้ แล้วก็ H5N1 ก็คือไข้หวัดนกนั่นเองครับ ผมสั่งซื้อไปแล้วนะ น่าจะได้ประมาณ 3-4 วัน ผมซื้อขนาด 1 ลิตร ราคา 599 บาท บวกค่าขนส่งอีก 50 บาท เป็น 659 บาท ตรงนี้ก็จะมีใช้ได้อยู่ 1 ลิตรเนี่ยจะผสมน้ำอีก 25 ลิตร เป็น 26 ลิตร สรุปก็คือ มันจะอยู่ที่ 10 กว่าบาทต่อลิตรเมื่อผสมเสร็จแล้วนะ แล้วก็การผสม 1 ครั้งเนี่ย มันจะอยู่ได้ประมาณ 2 สัปดาห์ ก็คือเราจะผสมทีละหน่อย อาจจะผสมทีละลิตรก็พอครับ เสร็จปุ๊บ คุณสมบัติที่มันดีกว่าตัวแอลกอฮอล์ 70% คือแอลกอฮอล์ 70% เนี่ย มันจะทำให้ผิวมือเราแห้ง ถ้ามันไม่มีส่วนผสมของเจลที่เอาไว้บำรุงผิวนะ และอีกอันหนึ่งคือมันติดไฟ เพราะฉะนั้นใครใช้แอลกอฮอล์ล้างมืออยู่ แล้วไปติดไฟเลยเนี่ย มือไหม้ได้นะครับ แล้วไอ้มันข้อดีของไอ้ตัวนี้ก็คือ มันไม่ทำให้มือเราแห้ง แล้วก็เวลาเราสเปรย์เนี่ย มันจะเคลือบที่พื้นผิว แล้วอยู่ได้ 1 วัน หมายความว่ามันจะฆ่าเชื้อได้นะ 1 วัน แล้วเราก็ฉีดใหม่ได้ คือผมนี่ ไปข้างนอกแล้ว คือตอนเนี้ยอะไรก็ไม่มีหน้ากากอนามัยนี่ ไม่มีเลย ถ้ามีก็ต้องซื้อได้ในราคาที่แพงมากๆนำเข้าจากต่างประเทศอะไรเงี้ย แล้วก็ แอลกอฮอล์ล้างมือนี่เจลล้างมือนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ ขวดละ150 บาท 400 ถึง 400 ถึง 450 มิลลิลิตรประมาณนี้ ถือว่าแพงมากนะ แถมยังหาไม่ค่อยได้ด้วย ตัวนี้เป็นตัวที่ผมคิดว่าดีกว่านะ ทั้งในเรื่องราคาและประสิทธิภาพด้วยครับ ก็อยากจะให้ลองไปหาดูนะ หาซื้อดูก็ตามนี้เลย เป็น LINE นะ @bension.sale มีแอด at sign ข้างหน้าด้วยนะ อย่าลืมล่ะครับ ช่วงนี้ก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนเนาะ